โอ้ย
ชิบหายบอสขอโทษ
เอาโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
เลี้ยว
โดนแล้ว เอาเหี้ย
บล็อกบล็อกบล็อกเอ้ยหนี
เอ้ย ไต่ราวไปเฉยเลย
เฮ้ยความแล้วความแล้ว บล็อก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 
โอ้แล้วข้างหน้าหลุดหมดแล้ว
บล็อกไว้บล็อกไว้บล็อกไว้อย่าให้ไปอย่าให้ไป
เอาเรียบร้อย
โอ้โห
อุ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย
ดักไว้ดักไว้ เฮ้ย
โอ้ย
เบียดฉันลงไปทำไม
สองไอ้
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนจอดนิ่งเลยนิ่งเลย
แบนเลย มองไม่เห็นเลย
ไอ้พวกมันทำอะไรบนเครื่องเนี่ย
เหี้ย
ไหนวะ
หยุดครับหยุด
อ๋อเรียบร้อยเอาปืนยิงเอาปืนยิง
ชักกัน
ปืนฟ้ายิงยิงยิงกว่าจะตายอ่ะได้ครับได้ครับ
โอ้โห
โอ้ย